สวัสดีค่ะ Nancy S ทรัพย์สมัยนะคะ Fasai skyblue channel ค่ะ วันนี้เรามาสองรายการนะคะ กับบันเทิงสตอรี่ค่ะ วันนี้นะคะแนนก็มาถึงถิ่นบางแคเลยนะคะ ตรง บี ที เอส ค่ะ เรามาเจอ coffee หรูๆนะคะ Jira Club นะคะ สถานที่หรูๆแห่งนี้นะคะต้องเจอคนสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แนน
ค่ะ ก็ต้องจำกันได้เนาะเออ
<laughs> จำได้ค่ะเจอกันบ่อย
อ่าให้แนะนำตัวเลยดีกว่า
อ่าชื่อจิรมนนะคะเตชะวิริพรค่ะ
ค่ะ
อ่าที่นี่คือ Jira Club นะคะ เป็นคลับสำหรับเอ่อรวมเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวาไรตี้นะคะ
อื ม รวมพลคนสวยงาม
รวมพลคนสวย รวมพล
คนหล่อ
อ่าถูกต้องแล้วก็มีที่นั่งสบายๆตลอดทั้งคืนเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
โอ้ดีจังเลยนึกยังไงเนี่ยที่จริงตัวเองเป็นนักธุรกิจเนี่ย
ก็
เออมาเปิดร้านกาแฟน่ารัก
ทำเป็นห้องรับแขกที่นี่ทำเป็นห้องรับแขก
จ้ะ
ค่ะพอดีลูกค้าหรือว่าแขกมาเยอะ เพราะว่าเราทำอุปกรณ์ลงบริษัทใน
จ้ะ
Star หกสิบห้า อยู่นะคะ
จ้ะ
ซึ่งเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจหลายอย่าง แล้วก็ช่วงเนี้ยเราบุกในเรื่องของตลาดอุปกรณ์การแพทย์นะคะแล้วเราก็เริ่มทำแบรนด์ถุงมือของเราเองนำเข้าส่งออกด้วยตัวถุงมือเป็นหลักนะคะแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์พวกแมสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ จ้ะ ใช่ เกี่ยวกับทางการแพทย์ซึ่งตอนนี้ก็กำลังฮิตเลยเนาะ
ค่ะทีนี้มีลูกค้ามาเยอะแล้วก็ request กันเยอะเราก็เลย่
ใช
ทำที่ให้เขานั่งเล่นกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะได้ไปคุยกันอย่างอื่นนะคะก็เลยเป็นเหตุก็เป็น
ค่ะ
story ของเกิดก่อนเป็น Jira Club ขึ้นมา
ก็คือเป็นแรงบันดาลใจปกติเนี่ยตัวเองก็ต้องเลี้ยงกาแฟเพื่อนๆอยู่แล้ว
ใช่
และ entertain ลูกค้าด้วยอันนี้ก็คือจุดบันดาลใจที่ให้
แล้ว ใช่ค่ะ ใช่
น้องหน่อยเรียกหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะหน่อยค่ะ
อ่า ก็ให้น้องหน่อยเนี่ยนะคะก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะเปิด
ใช่ค่ะ
สถานที่หรูหรานี้นึกว่านั่งอยู่กับโอปป้าที่เกาหลีอ่ะ
<laughs> ต้องต้องเครดิตให้น้องๆค่ะน้องๆเป็นแอร์โฮสเตสกันช่วงนี้ว่างมาช่วยกัน
สาวๆก็สวยนะ เออ เออหน้าตาก็ไม่บอกเป็นคนไทยนึกว่าเป็นเกาหลีเนาะ
<laughs> โอ้ขอบคุณค่ะคนไทยแท้เลยค่ะ
อ่ะจะให้แนะนำจิ
จีราค่ะ
จีล่าชื่อดีเนาะจีล่าคลับ
จีรา จีราก็ย่อมาจากจิรมน
ชื่อเรา
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เออนะพี่ก็ลืมคิด จีล่า
จิราย่อมาจากจิรมนค่ะจิรมนก็เป็นคลับคลับก็คือที่ที่แบบเราอยู่สบายนะคะอยู่ได้ทั้งวันอยู่ชิลๆจริงๆที่ที่อยากจะทำให้เป็นที่ที่แบบนั่งพักกันอยู่ได้ทั้งวันเราไม่ได้เน้นยอดขายแต่เราเน้นให้ทุกคนอยู่สบายค่ะ
ค่ะ สบายสบาย อ่า มาเมาส์กัน
มาเมาส์มอย
นะคะ no covid สิบเก้า
ไม่มีค่ะที่นี่จะเป็นคลีน
clean จับฉีดวัคซีนหมด
ใช่ค่ะแล้วก็ทำความสะอาดทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ
นะ <laughs> อ่านะ ก็สวยงามนะ จริงๆเนี่ยไม่ได้มาบางแคนานแล้วนะ สมัยก่อนเนี่ยมานี่ก็ต้องคิดถึงบ้าน
บ้านพักนี่เลยค่ะตรงข้ามบ้านพักคนชราบางแค
ตรงข้าม นะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมามาเยี่ยมคนชราบางแคก็อย่าลืมอยู่ตรงข้ามนี่
ค่ะอยู่ตรงข้ามเลยทางประตูเลย
นะ อ่ะ หลังจากเราเคยคุยเรื่องธุรกิจแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้อยากจะให้ จี
จิระ
ล่า <laughs> เรียกจีล่าเลยเลย
ค่ะ
Jira Club นะคะ ก็แนะนำเลยให้โปรโมทเลย Jira Club ของเรามีอะไร
อ่า Jira Club ของเรานะคะไฮไลท์ของเราคืออ่า
ไฮไลท์ค่ะ
Jira นะคะก็คือตัวเนี้ยเราจะมีกาแฟทุกอย่างเราคัดสรรมาอย่างดีเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบทานกาแฟ
ใช่
อ่าชอบทานกาแฟแล้วเราเราเรียกว่าหลงไหลในกาแฟเราจะมีสูตรกาแฟเยอะมากนะคะแล้วก็มีบาริสต้ามือมือหนึ่งเลยนะคะมาช่วยฝึกเด็กๆนะคะแล้ว
อ่าฮะ จ้ะ ใช่
เด็กๆในเคาน์เตอร์บาริสต้าทุกคนนะคะไม่ธรรมดาเป็นแอร์โฮสเตส
เพราะฉะนั้นเรื่องเสิร์ฟกาแฟนี่รับรอง
น้อง
Coffee or tea
ๆ yeah ใช่ค่ะแล้วก็ขนมจะเป็นแบบ low cal นะคะ
เออ
แล้วเพราะว่าเราทานเองแล้วก็อ๋อ
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากแล้วก็
อ่า
วัตถุดิบเป็นคัดมาเกรด A พรีเมียมหมดนะคะเพราะว่าเรากินเองเลี้ยงแขกเองนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ทำเองด้วย
ชอบ มีเค้กส้มเนอะ
ค่ะ
สวยงามนะเขาก็มีรู้สึกกาแฟที่จะแนะนำก็ก็เยอะแยะนะแต่พี่ชอบ
เยอะ
อเมริกาโน่
ค่ะมีทุกสูตรเลยค่ะแล้วแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าอยากได้สูตรไหน
เออนะ มาที่นี่นะคะต้อนรับดีมากเลยนะก็ส่วน Jira Club เนี่ยของเราอยู่ ตรงข้างหน้าเลย
พิกัด ใช่ค่ะพิกัดอยู่ตรงด้านหน้าเลยของ
จ้ะ
Prodigy Condo ตรงเอ็ม
จ้ะ
อาร์ ที บางแคค่ะถ้าใครว่างก็แวะมานะคะ
คือมาถึงนี่ก็ไม่หลงแน่นอน
ยินดีต้อนรับทุกคนเลย ไม่หลงแน่นอนค่ะอยู่แถวบี
นะคะก็เปิด
ที เอส เลยอยู่ตรงเอ็ม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อาร์ที เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
โอ้ดีมากเลยแล้ว
เป็นห้องนั่งเล่นสำหรับทุกๆคนค่ะ
ค่ะเขาจะมีเอ่อโซฟานั่งสบาย
ใช่
นะเอ่อปกติก็ที่จะเป็นที่เมืองนอกเนาะเขาจะมีมุมมีหนังสือให้อ่าน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะ relax แต่โซฟาเขานั่งสบายจริง
ใช่มีเพลงเบาๆคลอๆนะคะแล้วแต่สไตล์ของคนเปิดเลย
ๆใช่
<laughs> เพราะว่าตอนนี้เราเปิด
ใช่ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบาริสต้าที่คุมก็จะสไตล์แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นมีอะไรที่อยากจะแนะนำไฮไลท์สำหรับคนที่นิยมดื่มกาแฟไม่ใช่ว่ามีกาแฟอย่างเดียวนี่
มีทุกอย่างค่ะเครื่องดื่มทุกอย่าง
ใช่ถ้าไม่ดื่มกาแฟ เราสามารถจะ
มีนมนะคะนมชมพูมีโกโก้มีช็อกโกแลตนะคะมีชาเขียวแล้วก็มีสมูทตี้นะคะเยอะแยะเลยน้ำผลไม้มีค่ะ
โกโก้ ช็อกโกแลต อ่ะ ค่ะ ค่ะช่วงนี้เราจะมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับการเปิด Grand Opening
เดือนนี้นะคะทั้งเดือนเราจะ discount ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าถ้าลูกค้าที่ได้คูปองเราไปนะคะ
อ๋อ ค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนนี้ จนถึงก็จะ discount อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อ่าคือเราไม่ต้องคนละครึ่งหรอกเราสี่สิบเลย
ค่ะสี่สิบ เลย
นะไม่ต้องใช้อะไรมากมายเดินเข้ามาพร้อมหัวใจต้องใส่เสื้อผ้ามาด้วยเนาะ
โอ้ต้องใส่มาค่ะเดี๋ยวจะโดนตำรวจจับ
พูดเล่น เราก็ต้องคนโสดก็มาได้นี่
ที่นี่เป็นที่ชุมนุมคนโสดเลยค่ะ
ใช่เพราะไม่ใช่เออวันนี้พี่หนูไม่มีคู่ทำไง นั่งสบายจริงๆนะอ่ะอยากจะให้ฝากอะไรให้ทางบ้านว่า
นั่งสบายค่ะ
ของเราเนี่ยนอกจากมีกาแฟอร่อยอร่อยมีสถานที่นะคะแล้วก็พนักงานของเราไม่ธรรมดานะคะมีอะไรที่จะฝากนอกเหนือจากนี้เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนมาลองดูนะคะว่าที่เนี่ยจะมี signature ออกมาใหม่ๆเรื่อยๆนะคะมี
จ้ะ
มีสูตรที่บาริสต้าคิดค้นออกมาเรื่อยๆแล้วก็ถ้าใครมารายการของมาบอกว่ามาจากรายการพี่แนนนะคะเราจะ
จ้ะ
มี discount ให้อีกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อ่านะต้องอ้างชื่อพี่
ต้องอ้างชื่อพี่แนนนะคะ
ต้องเก็บตังค์นะ
เดี๋ยวเบอร์โทรก็อยู่ใต้จอนะคะ
ติดต่อมาได้
ติดต่อได้หรือเข้ามาใน Facebook Jira Club ได้ค่ะ Jira Club สองพันยี่สิบนะคะ
ค่ะก็นอกจากจะมีธุรกิจนะคะซึ่งเปิดเล่นๆรองรับเพื่อนฝูง Jira Club แล้วนะคะน้องหน่อยก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจซึ่งเอ่อผลิตเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ซึ่งเราเคยสัมภาษณ์น้องหน่อยไปแล้วนะคะก็มาวันแรกนี้นะคะเพื่อนฝูงเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ เยอะเลยค่ะอันนี้ยังไม่ได้ชวนเลย
เออเดี๋ยวเย็นเย็นรู้สึกจะมี welcome party
<laughs> ถ้าชวนนี่มา มีปาร์ตี้ค่ะอ่ามีปาร์ตี้มากันนะคะ
นะคะเลี้ยงค่ะค่ะ เอ่อได้ข่าวมีพิธีกรเอ่อ กิติมศักดิ์รับเชิญเดี๋ยวจะให้พาชมไม่ดีกว่าเหรอ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
นะ <laughs> ให้เจอน้องๆกันนะคะตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่หน่อยของเรานะคะจีละพี่จะเรียกจีละเลยเลยนะชอบอ่ะ
ค่ะให้เจอนะ รากครับ ไม่เป็นไรค่ะจีระก็ได้ค่ะ
เออชิราคลับนะคะซึ่งจำลองเอ่อคาเฟ่นะคะแถวช่องซาลิเซ่มาไว้ที่นี่อ่า Little Little Party ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วก็บุก ในเคาน์เตอร์กาแฟเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟของเรานะคะอ่าบาริสต้าเราคนสวยมาแล้วนะคะน้องๆมาช่วยกันทำนะคะ อ่า ว่าไงแนบ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะนี่น้องแนบนะคะอดีน้องทรายนะคะมาน้องทรายนะคะ บาริสต้าสาวสวยของเรามีสี่คนนะคะ อยู่ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะเดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวจะชงแก้วกาแฟจะให้พี่เขาเนาะนะคะกาแฟที่นี่จะหอมเป็นกาแฟเกรด เอ นะคะเรานำเข้ามานะคะขนมเราก็ทำเองทั้งหมดเลยนะคะเป็นแบบคลีนนะคะแล้วก็อร่อยด้วยเหมาะดีกับสุขภาพด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็จะให้น้องเนี่ยพาชมสถานที่นะคะ ก็น้องเกรซก็มาช่วยพอดีนะคะ เดี๋ยวเกรซไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เล็กนะคะ
ค่ะ วันนี้เล็กจะพา
ก็ เดี๋ยวจะพาชมสถานที่แถวนี้ว่าที่ร้าน Jira Club ของเรานะคะเอ่ออยู่ที่ไหนแล้วก็มีมุมไหนที่น่านั่งบ้าง
ค่ะงั้นเกรซไป
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนั้นเดี๋ยวเกรซจะพาชมสถานที่เลยแล้วกันนะคะ
อ๋อเชิญเลย
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะในวันนี้ก็เราก็มากันถึงบางแคเลยนะคะอ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รบกวนช่วยแนะนำสถานที่หน่อยดีไหมคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนยังไงคะ
ค่ะ ก็ยังไงยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Jira Club นะคะ เป็นคลับของคนรักกาแฟแล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็เป็นเบเกอรี่นะคะ ก็มีอาหารบ้างเบาๆ ที่ตั้งของเราจะอยู่ที่ตรงเอ่อตรงข้ามบ้านพักคนชราบางแคเลยนะคะอยู่ในโซนของตลาดบางแค
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเดินทางมาสะดวกค่ะ มาที่ เอ็ม อาร์ ที นะคะ ลงสถานีบางแค แล้วก็ย้อนกลับมานิดนึงก็ถึงแล้วนะคะ
ค่ะใกล้นิดเดียวเองเนาะค่ะ
ในส่วนนี้ ใช่ วันนี้จะเป็นวัน Grand Opening ของร้านนะคะ เป็นเปิดเป็นวันแรกเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องยินดีแล้วก็ขอบคุณทางรายการที่มาเอ่อถ่ายทำให้ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินชมนะคะ ในส่วนเนี้ยจะเป็นทางเข้าหน้าร้าน
ได้ค่ะ รบกวนพาเราเที่ยวหน่อยเนาะค่ะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ
ก็ไปทางนี้แหละค่ะ
ค่ะ
อย่างกลางวันเนี่ยค่ะ เราก็จะมันจะร้อนหน่อย เราจะมีด้านในนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีเอ่อติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยก็คือสามารถนั่งได้สบายๆชิลๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เปรียบเสมือนให้เป็นห้องรับแขกของของทุกๆทุกท่านดีกว่า เชิญเพื่อนมาได้
เอ๊ะ ไม่ทราบว่ามีบริการ Wi-Fi ไหมคะเพราะว่า
มีค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ขาดอะไรก็ขาดได้แต่ห้ามขาดขาด Wi-Fi ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ถูกต้อง Wi-Fi เราใช้เอ่อมาใช้ที่นี่ได้นั่งทำงานที่นี่ได้ค่ะ จะนั่งนานเท่าไหร่นั่งได้เลย
โอ้โฮสุดยอดมากเลยนะคะ
ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะวันนี้ตกแต่งสถานที่ได้สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณรายการแล้วเดี๋ยวจะลองชมบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะรบกวนเชิญเลยค่ะนำเราเลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ บรรยากาศทั้งหมดในร้านก็เป็นอย่างตามภาพนะคะ ยังไงเรียนเชิญมีมุมกาแฟหลากหลายให้นั่งเลยนะคะ มุมทำงานก็มี หรือว่ามุมชิลๆด้านข้างก็มี ยังไงก็ฝาก Jira Club เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้ามาทางฝั่งธนหรือว่าย่านบางแค เรียนเชิญที่ Jira Club เราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เมื่อกี้ให้น้องๆพาไปชมสถานที่แล้วที่นี่เขาดีนะเขามีคาราโอเกะด้วยนะคะ มานี่นะคะต้องมาโปรโมทแรลลี่ค่ะ เรามีแรลลี่ พาหัวใจไปเขาค้อค่ะ วันนี้เราเจอนักแข่งแรลลี่ตัวจริงค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ต้องให้พี่แนะนำแล้วเหรอจะเรียกน้องดี
ค่ะ พอดีมีความสนใจเรื่องแรลลี่ เจอคุณแนน leader ที่น่ารักมาก พิธีกรที่น่ารักมาก มาเจอกันที่งานเปิดร้านจีน่าของน้องสาว Jira Club นะคะ พอดีเห็นคุณแนนซี่บอกว่าจะมีแข่งแรลลี่มีความสนใจ แรลลี่เขาค้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆไปร่วมสนุกด้วยนะคะ ตอนอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆนะคะ เพื่อนๆก็ชวนไป ก็เลยมีความประทับใจได้เจอเพื่อน ได้ไปเห็นโลกกว้างมีสังคมเพิ่มขึ้น ได้มีกิจกรรม ที่มีประโยชน์ แล้วยิ่งภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ภาวะบ้านเมืองหรือภาวะความเครียดของคนนะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในการจัดกิจกรรมนี้นะคะ ก็เคยได้รับเลือกนะคะ เป็นขวัญใจแรลลี่ เดี๋ยว ไปค้นรูปเก่าๆมาฝากนะคะ ลงหนังสือแหล่งรถ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไปร่วมกิจกรรมนะคะ
นะคะก็จะไปแรลลี่กับเราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะก็จะให้พี่นิดนะเชิญชวนไปแรลลี่พาหัวใจไปเขาค้อในราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะจองมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า แปด ห้า หกนะคะเราจะพาหัวใจไปเขาค้อกันนะคะสามวันสองคืน รวมเที่ยวรวม เอ่อที่อยู่ที่พักที่กินเรามีปาร์ตี้ night ด้วย นะคะเราก็จะมีคาราวานท่องเที่ยวนะซึ่งเราเคยจัดเปิดประตูสู่อีสานแล้วนะคะไทยเที่ยวไทยไปกับทททและ เอ็น เค Express Travel ค่ะเราจะพาหัวใจไป เขาค้อกับพี่นิดเราเลยนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะ อ่ะไหนๆมาแล้ว <laughs> งานดีๆของเราต้องให้น้องเกรซมาแนะนำแล้วเหรอนะตลาดนัดดารามหากุศลซึ่งเราจะจัด ส่งท้ายปีเก่าเขาดาวปีใหม่สิบวันนะคะเรามีโรงทาน แจกอาหารฟรีนะเดี๋ยวต้องให้เกรซแนะนำดีกว่านะคะเดี๋ยวไปเจอคุณเกรซได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เราก็ได้มาพบกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะเกรซค่ะ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ข่าวนะคะว่าเร็วๆนี้นะคะเราจะมีงานตลาดนัดดารามหากุศลครั้งที่ห้านะคะระหว่างวันจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ที่ตลาดประตูกรุงเทพนะคะ อยู่สายไหมพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับสอง ในงานนี้เรามีกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจนะคะเช่นเราจะมีโรงทานสำหรับแจกอาหารฟรีวันละสามร้อยกล่อง แล้วก็รวมทั้งมีการประกวดร้องเพลง แล้วก็ประกวด Mister and Miss Intertrading นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะ รวมทั้งงานนี้เราก็มีบูธสำหรับจ่ายจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษด้วยค่ะ สนใจก็ติดต่อและจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม ห้า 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 สาม เจ็ด เจ็ด สาม นะคะอ่าและงานเรานี้จัดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน เอ๊ะ แล้วเราอยากจะรู้ว่าจะแต่งตัวยังไง แนวย้อนยุคเลยค่ะ เรามาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ เขาดาวปีใหม่ปีนี้ด้วยกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เราได้เอ่อคุยกันเรื่องตลาดนัด
ค่ะ
ดารามหากุศล ซึ่งเป็นมหกรรมสินค้าถูกที่สุดในโลกที่ตลาดประตูกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วบูธตอนนี้เราเต็ม
สายไหม
เพราะฉะนั้นเราก็ยังรับได้
ค่ะ เรายังเปิดรับอยู่ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ใช่นะเราก็อย่าลืมนะคะ เรามาที่ตลาดนัดดารามหากุศล เรามีโรงทานด้วย
ใช่ค่ะ วันละสามร้อยกล่องค่ะ
ใช่ฟ้าใสในโครงการปันของเนี่ยเราแจกทุกปี
ค่ะ
นะเรื่องพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทางไปมอบทุนการศึกษาแล้ว
ค่ะ
นะอ่าเพราะฉะนั้นงานเราเนี่ยนอกจากเราทำแรลลี่การกุศลแล้วนะ
ค่ะ
เราก็ยังมีตลาดนัด
ใช่ค่ะ งานตลาดนัดก็อยากจะเชิญชวนกันเข้ามาร่วมนะคะสมัครกันนะคะ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เราเองก็ยังยินดีที่จะเปิดรับสำหรับท่านทุกท่านที่สนใจที่จะสั่งจองบูธในงานนี้ด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดสี่ห้าแปดห้าหก
ค่ะ
เกสก็จะไปดูแลเรื่องบูธการแสดงนี่ก็จะมีคุณเพชรโตมอนไปดูแล
ค่ะ
นะคะ เรามีเซอร์ไพรส์น้องเล็กค่ะ มีอะไรคะ เข้ามาอ่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไหนๆมาที่นี่แล้วไม่มีของแจกก็แปลกล่ะลูกอ่ะ
น้องอิง วันนี้น้องอิง น้องอิงถือหน่อย อันนี้น้องอิงนะคะ
อ่ะอิง
น้องอิง
สวัสดีค่ะ
น้องอิงจะบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ให้กับที่กับทางผู้ชมนะคะ วันนี้ก็คือเราจะมีส่วนลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะอิงว่าไง
ให้ยี่สิบ
จ้ะ
สุดยอด
รางวัล ก็สามารถมาใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าให้อิงเป็นคนแจกศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดสี่ห้าแปดห้าหก
อันนี้ เอาอิงเดี๋ยวอิง ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มอบให้
น้องอิงมองกล้อง
คนที่มาใช้บริการที่นี่
ใช่ค่ะ
นะถูกใจก็ฟรีเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
<laughs> น้องอิงใจดีมาติดต่อน้องอิงได้
<laughs>
อ่าน้องอิงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะไหนๆพี่นิดก็วันนี้แรลลี่เราขายได้ประมาณห้าสิบคนแล้วเหรอ นะพี่นิดก็ขวัญใจแรลลี่ตัวจริง
อืมค่ะ
นะก็พี่หน่อยก็ Jira Club นะแล้วก็หนูแนะนำตัวเลยลูกชื่ออะไร
ชื่ออิงค่ะ
จริงชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ลวิภานันท์ค่ะ
แล้ววิภานันท์นะคะแล้ววิภานันท์วันนี้จะแจกอะไรต้องเรียกคุณป้าแล้วเหรอ
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นบัตรส่วนลดค่ะ
จ้ะ
ส่วนลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ใช้ได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ
สิ้นปีเลยทีเดียว
สิ้นปีนะนะแถวนี้ก็
ก็ยังไงติดต่อผ่านทางรายการนะคะส่วนลดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทางพี่แนนซี่ไว้นะคะ
ค่ะ
ให้น้อง
จ้ะ
ค่ะ
เกดไว้
ค่ะ
นะคะเนี่ยต้องมาเลยนะนาทีทองศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดสี่ห้าแปดห้าหกหรือจะมาเองก็ได้ที่นี่นะคะก็มาจ่ายตังค์
ขอบคุณมากเลย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่ามากินก็ฟรีนะ
ก็บอกว่ามาจากพี่แนนซี่แล้วกัน
ค่ะ
จากรายการ
พอเดี๋ยวมาส่งบิลเก็บพี่เลยยุ่งเลย
อืมโอเคค่ะ
ที่นี่ใกล้ บี ที เอส
ใช่
บางแค
บางแค
M เอ่อสถานี เอ็ม อาร์ ที สถานีบางแคค่ะ
อ่า
ค่ะ
นี่ที่นี่ได้ข่าวว่ามีคาราโอเกะด้วยไม่ใช่เหรอ
มีไหมคะ
คาราโอเกะเดี๋ยว
เห็นได้ยินแว่วๆอ่าเร็วๆนี้อ่าหนูฝากอะไรให้เพื่อนๆแนะนำมาเลยลูก
เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้ อ่ะฝากเชิญ
ก็เรียนเชิญมานะคะ ที่ Jira Club ค่ะ
ค่ะ
มาลูกๆมาตรงนี้มามาตรงนี้มามายืนข้างมาเลยมา
ผู้ใหญ่ไง
โทษนะคะ
แต่นี่มา
เอาไหนเอาไหนพี่พี่เชิญจ้ะพี่มาเชิญ ท่านสามีตรงนี้ไม่ไม่เลื่อนมาหน่อย พี่เอกเชิญจ้ะ เดี๋ยวขอขอขอเชิญท่านอัยการเอกให้พรน้องหน่อยนะคะ
ได้และทั้งหลายพระบารมี เจ้าอยู่หัวได้โปรดประทานพรนะครับให้น้องนะครับและครอบครัวนะครับ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you. Happy Birthday Happy Birthday to you. Happy.